โปรโมชั่นวันที่ 3 เดือน 3 CAR SONIC by Zonic Vision จัดหนักจัดเต็มลดราคาเครื่องเสียงรถยนต์แถมติดตั้งฟรี Infinity by Harman และ Soundstream จัดมาเป็นแพ็คลดพิเศษกว่า 40%เหลือเพียงแค่ 15,950 บาท Infinity by Harman และ MTX จัดลำโพงชุดแยกชิ้นและแกนร่วมพร้อม sub box ลดพิเศษกว่า 50%เหลือเพียงแค่ 12,450 บาท Sub Box Infinity by Harman จากราคา 17,000 บาท เหลือเพียงแค่ 8,500 บาท ลดไปกว่า 50%ลำโพง Ground Zero ลำโพงชั้นดีจากประเทศเยอรมนี ลดกว่า 60%จากราคา 15,500 บาท เหลือเพียง 5,950 บาท MTX ลำโพงชั้นนำจากประเทศอเมริกา จัดชุดแยกชิ้นมาลดพิเศษ 50%จาก 5,500 บาท เหลือเพียง 2,750 บาท ติดตั้งฟรีทั่วประเทศ สินค้าระดับโลกราคาถูกแบบนี้พลาดไม่ได้ เฉพาะโปร 3 เดือน 3 เท่านั้น โปรโมชั่นนี้เฉพาะออนไลน์ Shopee และ Lazada อย่าลืมถ้าจะซื้อเครื่องเสียงรถยนต์ CAR SONIC by Zonic Vision เท่านั้น